และแล้ววันนี้ก็มาถึงจานน็อตตัวบั๊กเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าห้าทนไม่ไหวคลั่งจัดภูริพิซเนอร์ เอส เอส อาร์ บวก เป็นยังไงไปดูกัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เต๋าเช
วันนี้นะครับผมอยู่กับ ไอ ดี จานน็อตในเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าห้าตลอดไปนะทุกคนนะ ก็ขอบคุณ น้องๆทุกคนนะครับผมที่มาร่วมเล่นกิจกรรมแจก ไอ ดี ราคาหนึ่งบาทนะครับผมที่คลิปที่แล้วนะทุกคนนะ ก็กดติดตามช่องพี่กันเอาไว้นะทุกคนนะ กิจกรรมแบบนี้ก็อาจจะกลับมาอีกแน่นอนนะครับผมเดือนหน้ามีอีก ไอ ดี แน่นอนนะ ต้องขอบคุณน้องแจ๊บนะครับผมเดือนหน้าน้องแจ๊บบอกจะแจกไป ไอ ดี สี่สิบล้านนะทุกคนนะ ก็รอติดตามกันกันเอาไว้นะผมวันนี้ก็ เดือดเดือดกันใน stream นะทุกคนนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ ชอบกิจกรรมแบบนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้ทุกคนนะมีลง ไอ ดี ห้าสิบบาทเหมือนเดิม วันนี้คือพี่ลงไปแล้วนะห้าสิบบาท เดี๋ยวพวกเองบางคนสงสัยว่า พี่ครับพี่ลงจริงหรือเปล่าเนี่ยเออทำไมผมเข้าไปซื้อไม่ทันเลยอ่ะขึ้นรูปให้ดู ดูเวลาด้วยน้องๆ ห้าโมงหนึ่งนาทีไปลงปุ๊บปั๊บหมดปั๊บอืมคือความไวเป็นของปีศาจไม่เชื่อพวกเองดูกันอย่างวันนี้ดิใน stream นะใครที่อยู่ใน stream ก็น่าจะเห็นกันนะครับผมว่าวันนี้ ไอ ดี ราคาหนึ่งบาทนี่คือลงแล้วไปนะเธอนะ ลงแล้วหายไปเลยนะเออหายว้าไปนะทุกคนนะเออคือแบบโคตรเร็วโคตรอันตรายทุกคนนะ ไปก่อนไปรับชมคลิปหรือก่อนไปดูคลิปต่อครับผมผมขอฝากเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม One Punch Man The Strongest ด้วยนะครับผมไปดูกันเลยไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม อาร์ วี หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ ที ซี Shop ของผมได้เลยครับผมใครยังไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผมและกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมผมต้องบอกนะเออก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมีสองระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับโกกับกล่องสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับโกราคาเริ่มต้นสิบบาทนะผมสิบบาทเท่านั้นทุกคนของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของเราระดับแพลตินัมครับทุกคนยี่สิบห้าบาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของเราแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมผมบอกเลยและอันนี้ก็คือ ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ไอ ดี สิบห้าบาทนะสามารถไปเปิดได้เกมวงเกวินราคาแปดร้อย เก้าร้อยขายกันได้ทุกคนนี่คุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะเออทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัดหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งโค้ดนะผมสำหรับท่านได้โค้ดแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะครับผมไปแล้ว
โอเคทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วผมยังมีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนร่วมเล่นอีกนะครับผมเป็นกิจกรรมกล่องไม่ใช่กล่องสุ่มเป็นกิจกรรมเลขนำโชคนะทุกคนนะเป็นเลขหนึ่งถึงสามร้อยนะครับผมในราคายี่สิบบาทนะเป็น ไอ ดี พี่ดำเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าทุกคนนะนี่ครับผมเป็น ไอ ดี นี้นะครับผม ตอนนี้ขายไปได้ทั้งหมดเก้าสิบห้าเลขนะทุกคนนะยังเหลืออีกหนึ่งร้อยไอ้สองร้อยห้าเลขนะครับผมเพราะจัดไว้สามร้อยเลขนะเป็น ไอ ดี นี้ทุกคนนะ นี่เป็น ไอ ดี พี่ดำนะครับผม พี่ดำพร้อมอาวุธนะทุกคนนะใครอยากเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมแค่กล่องละยี่สิบบาทนะเลขละยี่สิบบาทไม่ใช่กล่องละยี่สิบบาทนะใครจะซื้อมากกว่าหนึ่งเลขก็ได้ครับผมผมจะทำการสุ่มวันที่สามสิบนะทุกคนนะเวลาสองทุ่มใน stream ผมนะครับผมอยากร่วมกิจกรรมนี้ทำยังไงเข้าไปดูที่คลิปนี้ผมผมเอาคลิปให้ดูปุ๊บอืมเป็นคลิปของน้องบาส แซด เอ็กซ์ นะครับผมก็ไปตามกันได้นะทุกคนนะไปตามกันได้นะครับผมเออมา ดูกันก่อนเลยละกัน
あなたの意見が聞きたい。
ฟึบโอ้โหภูริภูริพีซันเน่ตึงตึงอะครับบายจานน็อตนะทุกคนนะก็จัดไปแค่
殺された男子たちの恨みは俺が晴らす。
part หนึ่งนะครับผมวันนี้ดูกันว่าจานน็อตอัดแผงหรือไออัดแบงค์หรือเปล่าทุกคนนะเมื่อวานเด้งกลาง stream วันนี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหแสบตาจัดจัดทุกคน วันนี้จานน็อตอัดแบงค์มาประมาณเกือบ หนึ่งพัน กว่าแบงค์ครับผมโอ้โหตีเป็นเงินประมาณ ห้าพัน กว่าบาททุกคน และคือไม่กะเหลือเก็บไว้ให้ทัตซึมากี้นะทุกคนนะไปดูกันดิอัดมาพันกว่าแบงค์ ตอนนี้เหลือกี่แบงค์โอ้โหจานน็อตเหลือเก้าแบงค์ เฮ้ยคือผมว่าไอดีจานน็อตมัน bug แบงค์นะทุกคนคือแม่งยอดเติมแม่งเข้าเป็นพันแบงค์นะแต่ทำไมแบงค์แม่งเหลือเก้าแบงค์ห้าแบงค์ทุกวันเลยวะทุกคน งงใจจริงๆนะทุกคนนะก็ภูริพิซันเนอร์ผมมาดูรายละเอียด
あなたの意見が聞きたい。殺された男子たちの恨みは
skill เลยทุกคนนะ skill จูบรักแท้ของมันผมเคยรีวิวไปในไอดีพี่แดงนะทุกคนนะทำให้เป้าหมายฝ่ายตัวเองฟื้นฟูพลังโจมตีนะผมเป็น
俺が晴らす。
skill หนึ่งนะทุกคนนะส่วน skill สองครับผมอ้อมกอดแห่งรักกูอย่างชอบชื่อนะทุกคนนะเป็น skill ulti นะผมก็คือโจมตีต่อเนื่องสองครั้งนะทุกคนนะ จะทำเป้าหมายในแถวหลังนะสร้างความเสียหายจาก damage เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีนะครับผมก็คืออารมณ์เหมือนอันเนี้ยผมว่าบุรีอ่ะมันเอาไว้แก้ทางตัวที่ตายยากๆอย่างเช่น
ほんと私がいないとダメね。
พี่ดำแล้วก็เป็นโกเคสึในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับผมมันจะสามารถอารมณ์เหมือนฟีนิกแมน เอส เอส อาร์ บวกกันทุกคนนะที่จะให้ฝ่ายศัตรูออกจากสนามนะครับผมก็คือจะไว้แก้ทางพวกนั้นนะทุกคนนะแต่สมมติพวกตัวบางๆก็คือโดนไปหมดนะ
殺された男子たちの恨みは俺が晴らす。
โดนภูริ ฆ่าแน่นอนนะพวกตัวบางๆก็คือไม่ค่อยมีประโยชน์นะใน ในทีมนะผมภูรินะ ก็สำหรับใครที่ข้ามได้ก็สามารถข้ามได้นะทุกคนนะเนี่ยจานน็อตก็จัดเป็นวงล้อขั้นสองนะผมส่วนวงล้อขั้นสองนี่ไม่รู้ว่าจานน็อตจะจัดเป็น part สองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจทุกคนนะเพราะตอนนี้จานน็อตก็จะเก็บทรัพยากรไว้ทำให้ทัตซึมากินะครับผมก็อย่างที่จานน็อต request ไว้กับผมนะหนึ่งหมื่นบาททัด part สองทุกคนนะสุ่มตั๋วดำเท่าไหร่ donate เท่านั้นนี่โคตรตึงโคตรอันตรายนะผมขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่อย่างจานน็อตด้วยทุกคนนะ บอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายนะทุกคน มาดูอันดับพลังครับผมอันดับพลังจัดต้องอยู่ที่หนึ่งนะผมอันดับที่สองเป็นดีครับผมเป็นชาวต่างชาตินะทุกคนนะอันดับที่สามเป็นลาเชนคุงครับผมอันดับที่สี่เป็นเลบัตครับผมโอ้โหอันดับที่ห้าเป็นจารุกิจตัวตึงสายฟรีทุกคนโอ้โหสายฟรีพลังหนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น damage ทุกคนเอ้ยไม่ใช่ damage หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยแปดสิบเก้าล้านนะผมโอ้โหคือโคตรตึงนะทุกคนนะจารุกิจนะใครอยากดู ไอ ดี คุณจารุกิจคอมเมนต์มาก็ได้เดี๋ยวผมไปขอ ไอ ดี เขามารีวิวแบบตึงๆให้นะทุกคนนะอันดับที่หกเป็นสปีดี้ครับผมอันดับที่เจ็ดเป็น พี เอ็ม โอ พี เอ็ม ครับผมอันดับที่แปดเป็น แจ็คกี้กายครับผมอันดับที่เก้าเป็นไซโคเมติกคุณแซคของเรานะทุกคนนะเอ้ย ไอ ดี คุณแซคใครอยากดูระหว่างคุณจารุกิจกับคุณแซคนะคอมเมนต์มานะผมแต่ถ้าคุณแซคเนี่ยน่าจะของ่ายหน่อยนะผมว่าเคยเอา ไอ ดี คุณแซคมารีวิวนะครับผมนะมีสองคนนี้นะทุกคนนะอันดับที่สิบเป็นปวดหลังกินข้าวผมอันดับที่สิบเอ็ดเป็นจานแจ๊บเฮ้ยจานแจ๊บ <laughs> จานแจ๊บงงๆว่ะไอ้แจ๊บปะเนี่ย อันดับที่สองเป็นคุณปอนกู๊ดบอยนะครับผม ไอ ดี หลักเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งสี่นะทุกคนนะเป็นตัว bug ตัวตึงแห่งเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งสี่นะตอนแรกกะจะมาเล่นชิวๆดูดิ ชิวๆไหมล่ะทุกคนชิวๆไหมล่ะว่าเห็นว่าจะจัดเป็นพูลีนะคนนี้นะคือตึงจะจัดนะครับผมไอ้สามเป็นกิกกี้ครับผมอันดับสี่เป็นอีคิวครับผมและอันดับสิบห้าทุกคนนะ เป็นท่านอาจารย์โนหนึ่งสายฟรีของเราทุกคนนะเป็นจานเจมนะผมดูดิและคือจานเจมปั้นสุดไงปั้นราชาเทลึกสุดได้ดูดิปั้นอย่างสุดทุกคน ตาศูนย์สามดาวโคตรสุดนะสำหรับจานเจมนะผมอันดับสิบหกเป็นพี่หนวดนะครับผมเออคือนิวโอเนอร์นะคือตึงจะจัดนะน่าจะกักพลังอยู่นะครับผมเป็นประมาณนี้ทุกคนนะอ่ามาดูผ่านด่านจานน็อตอยู่ที่เจ็ดครับผมตัวละครสุดเก่งอยู่ที่สองอุ้ยพี่หนวดแซงมาดูกักพลังชัวร์เลยนะทุกคนกิวจานน็อตอยู่ที่หนึ่งเป็นกิวรวมพลคนบิดนะผมตอนนี้กิวก็เต็มนะทุกคนนะก็ใครอยากเข้ากิวก็สามารถทักเฟซผมมาได้นะปึ๊บอืมเพื่อมาเข้ากิวโกลเด้นสเปิร์มไว้ก่อนนะครับผมแล้วถ้ากิวรวมพลคนบิดขาดเหลือไงจะดึงคนจากกิวโกลเด้นสเปิร์มขึ้นมาให้นะครับผมเป็นประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าสิ้นเดือนจะมีกิจกรรมภายในกิวหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอดูกันนะทุกคนนะผมอาจจะจัดกิจกรรมในกิวก็ได้นะทุกคนนะใครจะไปรู้นะครับผมอาจจะแจกเป็นซัพพง support สักรางวัลนะต้องรอดูเงิน donate กันนะครับผม <laughs> ต้องรอหาผู้สนับสนุนกันทุกคนนะเพราะว่าเราต้องเจียดเงินตรงนั้นมา เป็นกิจกรรมให้น้องๆนะครับผมเดี๋ยวต้องรอ ผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะครับผม มาทุกคนมาดูที่ไซตามะผมไซตามะ story ตอนนี้จาก็ทำเป็นรูปทัตสึมากินะครับผมก็ใครมีก็สามารถส่งให้กันได้นะครับทุกคนนะ แล้วก็ ของในกิล ก็อย่างที่บอกนะตัว bug ก็ขอเป็นพวก เอส เอส อาร์ บวกได้เลยนะครับผมอ่ารับของกันทุกคนนะรับของในกิลตอนนี้จันก็ตีที่โบรอนะทุกคนนะ ก็ยังปิดโบรอไม่ได้นะครับผมยังก็ยังปิดไม่ได้ทุกคนนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปอันนี้ที่ผมสอนจะตุ้ย แล้วคือตะโอ้ ดวงดีแต่มันดีไม่สุดไง ไม่พูดถึงวะเฮีย กูไม่ไม่ห่างจากป้องกันว่ะทุกคนนะมาดูเห็นไหม จานน็อตจัดเป็นทีมที่ผมบอกนะเป็นทีมเผาไหม้นะทุกคนเผาไหม้บวกกัดก่อนนะคือแม็กไซฟ้านี่มันติดเผาไหม้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างทุกคนนะส่วนทีมที่สองก็คือจัดเป็นบทขยี้นะครับผมทีมที่สามก็คือจัดเป็นทีมตีบอลทุกคนนะอย่างที่ผมทำคลิปบอกไปเมื่อคลิปล่าสุดนะใครยังไม่ดูสามารถไปดูกันได้นะครับผมคือตึงๆนะมาเดี๋ยวเราไปรีวิวภูริภูริพิซันเนอร์ในไต่เขา arena ซะหน่อยแล้วกันเออไหนๆเก็บแต้มไต่เขานะผมใช้โอ้โหเก้าสิบเพชรจานมันไม่เหลือเพชรเลยทุกคนกดแบงค์ได้ไหมโอเคกดไปให้ผม ซัดไปเลยเก้าสิบเพชรครับผมกับจานน็อตนะทุกคนนะในไต่เขา ไอ้ไม่เอาไต่เขา arena มันเจอบอทอะดิประเด็นผมหาก่อน หาเจอคนได้ไหมเนี่ยลาเชนคุงละกัน จัดกับลาเชนคุงแล้วกันทุกคนนะขอ buff ความเร็วหน่อย ขอ buff ความเร็วให้กับ อืมถ้า buff ความเร็วให้ฟูบุกิลาเชนจะไม่ได้ออก skill ดิ <laughs> ลาเชนจะไม่ได้ออก skill ดิถ้า buff ความเร็วให้ฟูบุกินะเอาเป็นอย่างนี้ได้นะผมไปเลยเก้าสิบเพชรครับผม วี เอส ลาเชนในไต่เขาครับผม ช็อตนี้ผมซอมบี้แมนนะผม สะบั้นแคน buff ความเร็วให้กับแถวหลังโอ้โหแถวหน้าลาเชนล่วงไปหนึ่งตัวผมทัตสึมุกิครับผมแล้วก็ซอมบี้แมนล่วงครับผมแล้วก็
みんなが俺の肉体を見ている。
อัลลอยจังหวะนี้ผมว่าบักซุปเปอร์ดาชายติดไม่ย่อท้อผมอือการโลไลคอผม
見ている。
และช็อตนี้ผมดูแองเจล เห็นไหมทุกคนมันจะดึงตัวละครปู่บอมออกจากสนามทุกคนนะเห็นปะมันจะดึงปู่บอมออกจากสนามนะเห็นปะเออคือคล้ายๆอารมณ์ฟีนิกซ์แมนในทีมปีศาจนะผมแล้ว ลาเชนสวนคืนมาครับผมจังหวะนี้
みんなが俺の肉体を見ている。
แล้วก็อันลอยของลาเชนซัดมาที่ปู่บอมแต่ผมแผงหน้าของจานนท์นะทุกคนนะและกาโลไล่ขวนมาจังหวะนี้โอ้โหแปดแสนห้าหมื่น
見ている。
damage ครับผมแล้วก็จากพัดเด็กรัวแขนกดโอนลาหมา stun ใส่ซุปเปอร์ดาร์กชายครับผมไม่เท่าไหร่ทุกคนแล้วปู่บอมกลับมาแล้วครับผม แล้วก็ซอมบี้แมนจานน็อตสวนคือมาจังหวะนี้ผมระเบิด damage ไปสามล้านหรือ damage ครับผมแล้วก็ พี่ดำของจานน็อตไม่ได้ออก skill นะเพราะโดน stun นะครับผมแล้วก็แองเจ กูยังชอบอ่ะทุกคนขอเปิดอนิเมะแม่งหน่อยนะ ผมอยากเห็นผมอยากเห็นท่าแม่งว่ะ
みんなが俺の肉体を見ている。
คืออย่างชอบแม่งเลยพี่ตุ๊ดนะซุปเปอร์อลอยโมเมนตัมช็อตนี้แบมไม่ผมบุญเฉพาะสามดาวโอ้โห
見ている。終わりだ。
เกือบตายผมจะปล่อยมาจากกาโร่ตรงนี้ครับผมแปดแสนสี่หมื่น
くたばれ。
damage ครับผมไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ลาเชนรัวแขนกลโอลมา stun อีกหรือเปล่านะครับเนี่ยโอ้โห stun อีกเลยเฮ้ยแม่งลาเชน ใส่ผลแม่นยำหรือเปล่า ใบมีหมุนวนเป็นจังหวะนี้ผม buff ความเร็วให้แถวหลังของจานน็อตครับผมแล้วก็แองเจิลหรือเปล่าช็อตนี้แองเจิลโอกอแทงรักก็ ใส่จากพระเด็กตายเลยครับผมแล้วก็ช็อตนี้ครับผมใบมีหมุนวนจานไม่ใช่จานนะผมของฝั่งลาเชนสวนขึ้นมาผมแล้วก็ซูเปอร์อัลลอยโมเมนตัมซัดคือมาจังหวะนี้ใส่จานนะผมโอ้โหล่วงไปแล้วครับผม
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。終わりだ。
สำหรับ
くたばれ。
พุลิพุลิพิซันเนอร์เราไม่ได้โชว์ครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมยังเหลือซูเปอร์ดาร์คชายอัลลอยไว้แบกได้อยู่ทุกคนนะแล้วก็ซอมบี้แม่ใบมีหมุนวนไปช็อตนี้ละลายเม็ด gem ไปครับผม
みんなが俺の肉体を見ている。
แล้วก็อัลลอยโมเมนตัมสวนคืนกลับไปบ้างผมโดน
見ている。
stun มาสอง turn ขอสวนทีนึงโอ้โหเม็ด gem เด้งมาขนาดนี้ทุกคนกดข้ามเลยแล้วกันครับผมชนะนะครับผมเพราะว่าน่าจะยื้อถึงสิบ turn นะต่างคนต่างเอากันไม่ลงนะครับผมเป็นประมาณนี้ผมขอรับของก่อน ก็เดี๋ยวมีคลิปให้ดูตึงๆแน่นะทุกคนนะผมจะเอาดีจันน็อตไต่เขา ไป วี เอส กับตัวบัคเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าสี่นะครับผมในฝั่งฮีโร่นะทุกคนนะแล้วก็จะเป็นคลิปแยกเอาตัวจานน็อตไป วี เอส กับตัวบัคในเซิร์ฟเวอร์ห้าสี่ในฝั่งปีศาจด้วยนะครับผมมาดูกัน รอชมกันเลยทุกคนนะไม่รู้ว่าจานน็อตจานน็อตจะไต่ไปได้ถึงวันไหนนะทุกคนนะ ก็รอดูกันนะครับผม เป็นประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็อีกสี่วันนะผมเขตศึกหลายที่ที่สุดจะเปิดนะทุกคนดวลข้ามเซิร์ฟจะเปิดนะผมบอกเลยว่าความมันบังเกิดแน่นอนนะทุกคนนะ ทุกคนจะได้เห็น เหล่าทวยเทพในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับผมแล้วมาดูกันว่าใครจะได้เป็นทวยเทพที่แท้จริงนะทุกคนนะอันนี้ผมมาตี เฮ้ยจานน็อตได้เล่นบ้างไหมเนี่ย <laughs> จานน็อตได้เล่นฮีโร่ไอปีศาจบ้างไหมวะเนี่ย โอ้โห ผมดูทรง ดูทรงกันเถอะ ไม่ได้เล่น สักอย่างแป๊บหนึ่งนะ เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าเล่นหรือไม่เล่น มาดูกันที่ rank อ๋ออยู่ที่สองนะเนี่ยโอ้โหอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนไป ไหนๆก็เข้ามาแล้วผมก็กดให้จานน็อตเลยทุกคนกดข้ามรัวผมบอกเลยกดข้ามรัวมันชนะอยู่แล้วอะ คือมันชนะอยู่แล้วนะ ไป คือเขาไม่เล่นนะทุกคนนะอย่างเงี้ย เอ้ยไปเล่นใน stream ดีกว่าเดี๋ยวไว้เล่นใน stream ดีกว่าเดี๋ยว stream ไม่มีอะไรทำนะไอฮีโร่ปีศาจเดี๋ยวไว้เล่นใน stream ทุกคนนะ โอเคเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ครับผมคลิปวิดีโอวันนี้นะก็เป็น เป็นคนที่อะไรอ่ะเป็น น่าจะเป็นคนแรกของเซิร์ฟเวอร์นี้ปะในการจัดพุริพุริพิซันเนอร์เพราะผมก็ไม่เห็นมีฮะ ไม่เห็นมีใครมีนะลาเชนก็มีเรื่องไหนผมเข้าไปดูใน ลานประลองเลย จะพูดเต็มปากก็ยังไม่ได้นะเป็นคนแรกของเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าไงอ่ะลาเชนไม่มีพี่หนวดไม่มีโอเคไม่มีใครมี ก็ถ้าใครมีผมก็ขออภัยให้ทุกคนนะก็ถือว่าประกาศณตรงนี้นะครับผมว่าจานน็อตคือภูริภูริคนแรกของเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าห้าตลอดไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ